น้อยเลยนะคะ
ตัวเลขแบบเยอะมากนะคะ 60,000 บาทอีก 10 ทุน
แล้วก็อีกประเภทที่ 3 ก็คือทุนรางวัลทุนการศึกษาเนี่ยจำนวน 40,000 บาทจำนวน 10 ทุนค่ะ
40,000 บาทอีก 10 ทุนก็คือรวมทั้งหมด 2 ล้านบาทนะคะ
ก็รวมแล้ว 2 ล้านบาท
เป็นเงินสดนะคะ รางวัลสำหรับ
น่าสนใจพอสมควรเลยนะคะ
ทุนการศึกษาโอ้โห น่าสนใจมากๆค่ะถ้า
คือแค่ส่งประกวดสรุปใจความสำคัญมาแค่2 A4 เท่านั้น 2 หน้า A4
น่าสนใจมาก น้องๆเดินอยู่แถวนี้ก็ น่าสนใจนะคะ มาฟังกันแล้วก็ไม่ยากเลย ถ้ารักการอ่านการเขียนจริงๆ โอกาสที่จะได้รับรางวัลเป็นทุนการศึกษานี่ไม่ยากจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ และสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารอบมา 30 ท่านนั้นนะคะ เราก็จะมีรางวัลเสริมสร้างกำลังใจให้ด้วยนะคะ คนละ 2,000 บาท
มีอีก
มีอีกค่ะ
โอ้โหมีรางวัลเสริมสร้างกำลังใจอีก 2,000 โอ้โห เยี่ยมมากค่ะ
ก็เพื่อไว้เป็นค่าเดินทาง
เพื่อที่จะมาร่วม
ที่จะมาร่วมเข้าค่ายนะคะ
เข้าค่ายนะคะ เข้าค่าย โอเค ไม่ได้มาฟรีเนาะ
ใช่ค่ะ
ขนาดมาเข้าค่ายยังให้ตังค์อีก
กินฟรีอยู่ฟรีได้เรียนได้อบรมฟรีด้วยนะคะจาก
เอากินฟรีอยู่ฟรี อบรมฟรีมีค่ารถให้อีก
คณะกรรมการทรงคุณวุฒิทั้ง 5 ท่านที่โบได้กล่าวมาเมื่อสักครู่
โอ้โห ท่านผู้บริหารคะ ขอเพิ่มอายุหน่อยได้ไหมคะ
รู้สึกอยากจะลดตัวลงไปส่งสมัครสรุปใจความเหลือเกิน
ใช่ค่ะ อยากมากเลย
โบจะขอพูดเรื่องระยะเวลานะคะก็คือ
ค่ะ ระยะเวลาค่ะ
ระยะเวลาเนี่ยตรงนี้สำคัญมาก ก็คืออยากจะชี้แจงเรื่องของการสมัครเนี่ย เราจะต้องสมัครที่เว็บไซต์ www.praphansarn.com นะคะ ภายในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ
เริ่มตั้งแต่บัดนี้เลยนะคะสมัครได้เลย
ใช่ค่ะเข้าไปสมัครได้เลยวันนี้ก็สมัครได้เลย
จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน
ใช่ค่ะ
แล้วการส่งผลงานในการสรุปใจความเนี่ยต้องส่งภายในเมื่อไหร่ หรือว่าส่งภายใน 15
ก็คือสมัครปุ๊บแล้วเราก็ไปอ่านหนังสือส่งได้ภายใน 15 ธันวาคมนะคะ
อ๋อ มีเวลาให้อีก1เดือน
ใช่ค่ะ
ในการที่จะส่งผลงานนะคะ 1เดือนเต็มๆที่จะใช้เวลาในการอ่านแล้วก็สรุปเรื่องราวที่เราอ่านมา
ใช่ค่ะพี่อีท
ส่งเข้ามาประกวด
ค่ะ
อ๋อ มีเวลา1เดือนเลย โอ้โห ไม่ยากนะคะ ไม่ยาก
ไม่ยากนะคะสำหรับหนังสือหนึ่งเรื่องที่จะสรุปใจความสำคัญมา2หน้า A4 เท่านั้นเองอย่างต่ำนะคะ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้
จะเขียนยาวกว่านั้นก็ไม่ว่ากัน แต่พอให้เป็นเนื้อหาจริงๆอ๋อค่ะ
ไม่ว่ากัน ขอให้มีประเด็นและแก่นของเรื่อง นั้นจริงๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เราจะ พอได้ผู้ผ่านคัดเลือกมา 30 คนเนี่ย เราก็จะประกาศผลทางเว็บไซต์ Praphansarn นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ bangkokbank.com นะคะ
อ๋อค่ะ ผ่านเว็บไซต์ธนาคารกรุงเทพด้วยซึ่งจะลิงก์กับเว็บไซต์ของ
แบงก์กรุงเทพด้วยใช่ค่ะ
Praphansarn ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเราจะประกาศผลเนี่ยวันที่ 23 มกราคมนะคะ 2558
โอ้โห ใช้เวลาไม่นานนะคะ ก็จะทราบผลกันเลย
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะ มีร่วมกิจกรรมเข้าค่ายอบรมนักเขียนก็น่าจะเป็นช่วงเดือนกุมภาค่ะเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีว่าจะเป็นวันเวลาใด
รายละเอียดทั้งหมดก็จะ
ต้องติดตามได้ใช่ค่ะจาก
ขึ้นอยู่ในเว็บไซต์นะคะ
www.praphansarn.com หรือเป็นเข้าทาง facebook.com Facebook ของ Praphansarn แฟนเพจของ Praphansarn ก็ได้นะคะ
เข้าหาได้หลายทางนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้เราต้องใช้ทางโซเชียล
อ่าฮะ
เพราะเด็กๆสมัยใหม่จะนิยมเล่น Facebook เล่น LINE อะไรแบบนี้ เข้าทางนั้นได้เลยค่ะ
เพราะแฟนเพจของ Praphansarn ก็มีอยู่แล้วใน Facebook นะคะหรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์
ใช่ค่ะ
Praphansarn ก็ได้
ใช่ค่ะได้เลย แล้วก็ งั้นเรามาลองดูวิธีการสาธิต เข้าไปสมัครในเว็บไซต์ของเราเลยดูแล้วกันค่ะ ดูวิธีการสาธิตจากทางสไลด์ด้านข้าง
ค่ะ
นะคะ
อย่าให้น้องโบอธิบายเลยนะคะ
ก็คือพอเราเข้าไปที่เว็บไซต์Praphansarn.com นะคะจะเห็นหน้าตาเว็บไซต์ของเราเนี่ยเป็นดังสไลด์ที่โชว์อยู่นะคะแล้วเราก็ จะเห็นแบนเนอร์โครงการอ่านเขียนเรียนรู้ชิงทุนการศึกษาจากธนาคารกรุงเทพผ่านงานวิจารณ์วรรณกรรมนะคะตรงนี้เราก็สามารถคลิกเข้าไปที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยแบนเนอร์นี้ อันนี้ก็คือ มีแบนเนอร์ที่1แล้วจะมีอีกแบนเนอร์หนึ่งนะคะก็คือถ้าเราเข้าไปที่ เว็บไซต์ข้างในมันก็จะมีถ้าน้องๆเพื่อนๆเห็น หน้าจอที่เป็นแบนเนอร์เมื่อกี้ก็สามารถคลิกได้มันจะมีเข้ามาสู่ ข้อมูลรายละเอียดของโครงการนะคะ ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดของโครงการเนี่ยจะมีเมนูที่สำคัญสำคัญเลยก็จะมีเมนู สมัครใจความ มีเมนูรายละเอียดของโครงการนะคะแล้วก็เมนูสมัครเข้าร่วมโครงการแล้วก็เมนูแก้ไขโปรไฟล์เสร็จแล้วก็เถิบอีกหน่อยก็เป็นเมนูส่งบทสรุปใจความสำคัญ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งจะเป็นติดต่อผู้ประสานโครงการงั้นคราวนี้เรามาได้ดูจากเมนูแรกเลยนะคะเมนูแรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับรายละเอียดโครงการนะคะก็ตรงนี้น้องๆก็สามารถอ่านรายละเอียดโครงการให้ถูกต้องว่ามันมีกติกาและคุณสมบัติในการส่งเข้าสมัครเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็จะมีหลักการและเหตุผลวัตถุประสงค์ กลุ่มเป้าหมายและก็คุณสมบัติแบบนี้กติกา ตรงนี้ย้ำกันนะคะว่าต้องอ่านให้ชัดเจนนะคะจะได้ถูกต้องในการส่ง สรุปใจความสำคัญมาได้ถูกต้องนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ระยะเวลาตรงนี้ต้องดูให้ชัดเจนว่าต้องส่งสรุป ภายใน 15 ธันวานะคะแต่ต้องรีบสมัครแล้วภายใน 15 พฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วก็จะมีรายชื่อคณะกรรมการ หากสงสัยก็สามารถติดต่อ โทรมาสอบถามได้ที่สำนักพิมพ์ PraphansarnSaas เลยนะคะจะมีเบอร์แล้วก็อีเมลให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ
ก็คือสงสัยอะไรก็โทรเข้ามาถามที่สำนักพิมพ์ PraphansarnSaas หรือจะส่งเป็นอีเมลเข้ามาสอบถามก็ได
ได้เลยค่ะ
้ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามให้กับทุกๆท่าน
ใช่ค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็จะตอบให้ทันทีเลยค่ะจะได้ไม่ต้องค้างคาใจในปัญหาต่างๆที่น้องๆได้ส่งถามเข้ามาหรือว่าสงสัยในสิ่งใดนะคะ แล้วก็มาดูอีกเมนูหนึ่งนะคะจะเป็นเมนูสมัครเข้าประกวดในโครงการนะคะ หนึ่งเลยเนี่ยเราก็ ใส่ชื่อ ผู้ใช้แล้วก็กรอกเอาไว้ รหัสผ่านเพื่อเอาไว้ใช้ล็อกอินในคราวหลังนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะก็คือใส่ชื่อจริงภาษาไทยนามสกุลภาษาไทย ชื่อเล่น เพศนะคะเลือกเอาว่าจะเป็นเพศไหน ล้อเล่น ขำๆอาสาระนะคะก็คือจะมีใส่รายละเอียดให้ครบทุกช่องนะคะที่มีดาวแดงเนี่ย แล้วก็ กรุณาระบุเบอร์โทรศัพท์ด้วยอีเมลด้วยเพราะว่าจะได้สะดวกต่อเจ้าหน้าที่ในการโทรไปสอบถามและติดต่อกลับเมื่อถ้าท่านผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือก30 คนนะคะจะได้เป็นพื้นฐานเอาไว้เป็นข้อมูลพื้นฐานของเราเก็บไว้
แล้วเวลาสมัครนี่ต้องส่งรูปไหมคะต้องแนบรูปให้ดูไหมว่าหล่อสวยขนาดไหน
จำเป็นมากเลยค่ะว่าต้องส่งรูปมา
จะได้ไม่ผิดคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าจะดีมากๆเลยคืออยากจะให้ส่งเป็นบัตรนักเรียน หรือบัตรนักศึกษานะคะ
เอาจริงๆก็ควรเนาะเพราะว่าจะได้เป็นหลักฐานว่าเราเป็นนักเรียนจริง
ใช่ค่ะเพราะว่า ใช่จะได้ยืนยันตัวตนเราได้ว่าเราเนี่ยกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นม.4 ถึง 6 หรือว่ากำลังเรียนอยู่ปริญญาตรีนะคะ
อ๋อค่ะ
หรือว่าถ้าไม่มีหรือใช้บัตรประชาชนก็ได้ค่ะ
แต่จริงๆแล้วสถานศึกษาเขาต้องออกบัตรให้อยู่แล้วนะควรจะใช้บัตรนะ
แต่ก็ควรจะมีนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยขอเป็นบัตรนักเรียนหรือบัตรนักศึกษาก่อนเลยแล้วกัน แต่
แต่ถ้าโรงเรียนไหนไม่มีจริงๆก็เป็นบัตรประชาชนมา
ก็เป็นบัตรประชาชนก็ได้นะคะ เสร็จพอเราแนบไฟล์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ มาถึงขั้นตอนคลิกเลือกระดับชั้นการศึกษานะคะก็คืออย่างเช่นถ้าเราอยู่ชั้นระดับม.4 เราก็ใส่ไปเราก็เลือกติ๊กไปแล้วก็ใส่ม.4 เสร็จปุ๊บจะมี รายชื่อหนังสือเนี่ยขึ้นมาหน้าปกขึ้นมา8เล่มเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกเรื่องไหนที่จะส่งสรุปใจความสำคัญเข้ามานะคะ หรือถ้าหากเราอยู่ ระดับปริญญาตรีเนี่ยเราก็กรอกไปว่าอยู่ปี 3รายชื่อทั้งหมด17เล่มก็จะโชว์ขึ้นมา เพื่อนๆก็จะสามารถเลือกได้ก็คลิกว่าจะดูเรื่องไหน เสร็จ แล้วก็กด submit แต่ตรงนี้นะคะก็อยากจะให้อ่านพวกกติกาคุณสมบัติให้เรียบร้อยก่อนที่จะสมัครนะคะให้ถูกต้องชัดเจนก่อน
คือก่อนที่จะส่ง submit กดส่งเนี่ยตรวจทานให้เรียบร้อยว่าเรากรอกข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะแล้วก็ attach บัตรประชาชนหรือว่าบัตรนักศึกษาบัตรนักเรียนเรียบร้อยหรือยัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จะได้เป็นสิทธิ์ของทางน้องๆเอง
ใช่เพราะจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ
ใช่ค่ะแล้วพอถึงอีกเมนูหนึ่งนะคะจะเป็นเมนูแก้ไขโปรไฟล์ตรงนี้เผื่อว่าน้องๆเลือกหนังสือไปแล้วหรือใส่ข้อมูลไปเอ๊ะอยากจะกลับมาแก้ไขใหม่ก็สามารถเข้ามาแก้ไขได้แต่ต้องจำ password กับ username ของตัวเองเอาไว้นะคะจะได้กลับเข้ามา
อ๋อค่ะ
login แล้วก็แก้ไขโปรไฟล์ของเราได้
โอ้ดีมากค่ะ
จะได้ถูกต้องเหมือนแบบ
ก็ยังเผื่อให้น้องๆอยู่นะมีโอกาสแก้ได้
ใช่ค่ะสามารถแก้ไขไฟล์ได้ ก็คืออย่างเล่มเลือกสมัครเนี่ยเราก็เปลี่ยนเรื่องเราขอเปลี่ยนใจเราขอเปลี่ยนเรื่องก็ได้แล้วก็เซฟข้อมูลทุกครั้งนะคะเวลาเราทำการสมัครหรือแก้ไขเนี่ยก็จะมีข้อมูลที่เด้งกลับเข้ามาในอีเมลของน้องๆที่สมัครเข้าไปเนี่ยว่ายืนยันแล้วว่าเราได้สมัครหรือทำการแก้ไขสิ่งใดไปนะคะ
และอย่างหนังสือเนี่ยอย่างในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเนี่ยเรามีจำหน่ายอยู่แล้วแน่นอนในราคาพิเศษด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะนอกจากที่ข้างเวทีนี้แล้วนะคะแล้วก็มีที่บูธ
ที่บูธสำนักพิมพ์ PraphansarnS นะคะ
ข้างล่างด้วย แต่ทีนี้ถ้าเกิดหมดจากงานนี้ไปแล้วเนี่ยหนังสือเหล่านี้เราจะไปหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
หนังสือของ รางวัลชมานาถและหนังสือชมานาถเหล่านี้นะคะก็สามารถซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะแต่ถ้าหาไม่ได้ยังไงเนี่ยสามารถติดต่อซื้อได้โดยตรงที่สำนักพิมพ์PraphansarnSเลยนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้จากทางฝ่ายขายของเรา
แต่จริงๆแล้วร้านหนังสือชั้นนำนี่มีทุกที่อยู่แล้วนะคะ B2S อะไรอย่างนี้ก็มีใช่ไหมคะ
มีทุกที่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีกันหมดเลย
และถ้าในกรณี